วันที่ 26 มีนาคม ปี 2007 หยางฉินอี้ซึ่งอายุเกือบ 70 ปี ได้มาที่ท่าเรือสตาร์เฟอรี่ของฮ่องกงเพียงลำพัง เขาเดินผ่านฝูงชนและได้เหลือบมองไปยังโรงแรมที่ลูกสาวของเขาอาศัยอยู่ ในใจก็รู้สึกเศร้ารันทดมาก ดังนั้นเขาจึงคิดที่จะฆ่าตัวตาย และหวังว่าการจากไปของเขาจะดึงดูดความสนใจของหลิว เต๋อหัว และหวังว่าสามารถทำให้ลูกสาวของเขาได้พบกับหลิว เต๋อหัวอย่างเป็นส่วนตัว เมื่อนึกถึงสิ่งนี้หยางฉินอี้ก็ได้หายตัวไปในคลื่นทะเล เรื่องของหยางลี่เจียนได้ถูกผู้คนพูดถึงอย่างรุนแรงอยู่บนโฆษณาของเว็บไซต์อยู่พักหนึ่ง หลิว เต๋อหัวก็ได้กลายเป็นจุดกลางในประเด็นนี้ คนที่เป็นคนดีตลอดมาอย่างเขากลับถูกเรียกได้ว่าเป็นคนที่เลือดเย็นและไร้จิตสำนึก อีกทั้งยังถูกปิดกิจการแม้กระทั่งจากบริษัทและตัวของเขาเองก็ตกอยู่ในความเศร้าโศกอย่างมากเช่นกัน ผ่านไป 14 ปีแล้วตั้งแต่เกิดเหตุการณ์วุ่นวายนี้ ผู้หญิงคนนี้ที่อุทิศชีวิตของพ่อเพื่อแลกกับการเติบโตจะเป็นอย่างไร สวัสดีทุกคน นี่คือเรื่องแปลกในหอจดหมายเหตุ ในปี 1970 หยางฉินอี้ ครูอาวุโสที่มีทะเบียนบ้านอยู่ในเมืองหลานโจวก็ได้แต่งงานกับเถาจุยอิง ซึ่งเป็นวัยรุ่นที่อายุน้อยกว่าเขา ไม่กี่ปีต่อมาหยางลี่เจียน ลูกสาวของพวกเขาก็ได้เกิดมา ในตอนที่หยางลี่เจียนเกิดมานั้นหยางฉินอี้อายุ 40 ปี หยางฉินอี้ซึ่งแก่แล้วและมีลูกสาว ก็พูดได้ว่าเขาหลงรักลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนคนนี้ของเขามาก และรักมากจนถึงขนาดที่แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆก็หวาดระแวงไปหมด แม้ว่าสถานการณ์ในครอบครัวจะเป็นเรื่องปกติ แต่หยางฉินอี้ก็ตามใจลูกสาวของเขาเป็นอย่างมาก ไม่ยอมแม้แต่จะให้ลูกสาวของตัวเองทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆ และยิ่งไปกว่านั้นก็คือหยางลี่เจียนที่มีอายุถึง 20 ปีแล้ว แต่ก็ยังต้องให้คุณพ่ออาบน้ำให้ เพื่อให้ลูกสาวมีสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้น หยางฉินอี้จึงพาภรรยาและลูกสาวของเขาย้ายไปยังเมืองหลานโจวเพื่อใช้ชีวิตที่นั่น ซึ่งเขาต้องใช้เวลาเดินทางระหว่างบ้านและโรงเรียนถึง 2 ชั่วโมง แม้ว่าหยางฉินอี้จะรู้สึกเหนื่อยแค่ไหนก็ตาม แต่เมื่อใดที่เขานึกถึงลูกสาวของเขาแล้ว เขาก็ไม่เคยรู้สึกเหนื่อยล้าแม้แต่นิดเดียว เมื่อหยางลี่เจียนโตขึ้น ความรักที่พ่อของเธอมีต่อเธอนั้นก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ความรักนี้ก็ค่อยๆกลายเป็นความรักที่ลุ่มหลง ไม่เพียงแต่ไม่ยอมให้เธอทำแม้แต่งานบ้าน แต่ยังยอมให้เธอลาออกจากโรงเรียนมัธยมอีกด้วย ตอนแรกพ่อแม่ของเธอก็ไม่เห็นด้วยกับการทำแบบนี้ แต่ลูกสาวยกเรื่องค่าเล่าเรียนของเธอนั้นแพงมาก และก็อยากอยู่เป็นเพื่อนกับแม่ของเธอ รวมทั้งเวลาที่อยู่โรงเรียนก็มักจะถูกเอาเปรียบ ซึ่งหลังจากถูกลูกสาวขอมาครึ่งปี หยางฉินอี้ก็ใจอ่อนลง และเขาก็ยอมไปทำตามขั้นตอนการลาออกให้เองที่โรงเรียน ในตอนนั้นหลังจากที่คุณครูของหยางลี่เจียนได้ทราบข่าวก็ได้แวะไปที่บ้านของเธอหลายครั้ง ในมุมมองของคุณครู หยางลี่เจียนนั้นเป็นเด็กนักเรียนที่เข้ากับเพื่อนได้ดี เป็นที่รักของเพื่อนๆ และก็เป็นนักเรียนที่มีผลการเรียนที่ดี การลาออกแบบนี้จะทำให้เธอหมดโอกาสในหลายๆอย่าง ความปรารถนาดีของคุณครูนั้นไม่สามารถเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจของครอบครัวได้เลย และก็ได้ยินแค่สิ่งที่หยางฉินอี้พูดเท่านั้นว่า ก็ช่วยอะไรไม่ได้ เด็กมันไม่อยากเรียนหนังสือแล้ว ในวัยที่ต้องดิ้นรนต่อสู้เช่นนี้ หยางลี่เจียนก็ได้เลือกความสะดวกสบาย หลังจากออกจากโรงเรียน หยางลี่เจียนไม่เพียงแต่ไม่ทำงานบ้าน แต่ยังออกไปข้างนอกเพื่อเข้าหาสังคม โชคดีที่หยางฉินอี้มีงานประจำ ซึ่งทำให้ครอบครัวนั้นสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติ แต่อย่างไรก็ตามในมุมมองของคนนอกแล้ว การพึ่งพาคนแก่แบบนี้กลับเป็นความสุขสุดท้ายของพวกเขา หยางลี่เจียนก็ได้ลาออกจากโรงเรียนมาเป็นเวลา2 ปี จู่ๆก็ได้ฝันถึงผู้ชายที่หน้าตาดีคนหนึ่ง ถัดจากนั้นก็มีประโยคหนึ่งที่เขียนว่า ยิ่งคุณเข้าใกล้ผมมากเท่าไหร่ ผมก็ยิ่งสัมผัสได้ถึงความรู้สึกนั้นมากขึ้นเท่านั้น ในตอนแรกมันก็ไม่ได้มีความหมายอะไร แต่ผู้ชายคนนี้ได้หลงเข้าไปในความฝันของเธอทั้งคืน บางครั้งคนคนนั้นก็จ้องมองหยางลี่เจียนด้วยความเสน่หาราวกับต้องมนต์สะกด บางครั้งคนคนนั้นก็เหมือนจะมาสารภาพรักอย่างอบอุ่น ความฝันในฤดูใบไม้ผลิที่อยู่ในดินแดนแห่งความเพ้อฝันนี้ เด็กสาววัยรุ่นอย่างหยางลี่เจียนก็คิดว่าผู้ชายคนนี้จะต้องมีวาสนาที่ตัดไม่ขาดกับเธอ ดังนั้นเธอจึงรู้สึกดีใจและก็นำความฝันไปบอกกับหยางฉินอี้ เมื่อหยางฉินอี้เห็นว่าลูกสาวของเขานั้นดีใจมาก เขาก็ได้บอกกับเธอว่าเขาก็ฝันเหมือนกัน เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับความรู้สึกของลูกสาวของเขา ในตอนนั้นหยางลี่เจียนก็อยากรู้ว่าผู้ชายในฝันคนนั้นเป็นใคร มีความสัมพันธ์อะไรกับตัวเอง แต่ก็ไร้ซึ่งคำตอบ จนกระทั่งเธอบังเอิญเห็นโปสเตอร์ของหลิว เต๋อหัว เธอประหลาดใจที่เจ้าชายแห่งฮ่องกงคนนี้มีลักษณะเหมือนชายในฝัน และนั่นก็คือจุดที่เธอได้เริ่มต้นรวบรวมข้อมูลของหลิว เต๋อหัว เมื่อกลับไปถึงบ้าน โปสเตอร์ของหลิว เต๋อหัวก็อยู่เต็มห้อง อีกทั้งเธอยังอยู่ในห้องทั้งวัน และเอาแต่ฟังเพลงของหลิว เต๋อหัว ในชีวิตของหยางลี่เจียนที่มีแค่พ่อและแม่ ก็ค่อยๆมีหลิว เต๋อหัวเข้ามาอยู่ในชีวิตและความคิดของเธอ และความชื่นชอบที่เธอมีต่อหลิว เต๋อหัวนั้นก็ค่อยๆกลายมาเป็นความรักดื้อรั้น และเธอคิดว่าความฝันนั้นเป็นหนทางแห่งการชี้นำ ถ้าหากเธอได้เจอกับหลิว เต๋อหัว หลิว เต๋อหัวก็จะต้องขอเธอแต่งงานอย่างแน่นอน ด้วยความเชื่อที่หนักแน่น หยางลี่เจียนจึงได้เริ่มเขียนจดหมายถึงหลิว เต๋อหัว ฉบับแล้วฉบับเล่า แต่ไม่เคยได้รับการตอบกลับ เธอจึงเริ่มเปลี่ยนจากการตั้งหน้าตั้งตารอคอย เป็นการหงุดหงิดมีอารมณ์ที่ฉุนเฉียว เมื่อเห็นว่าลูกสาวของตัวเองมีความทรมานเช่นนี้ แม่ของเธอก็เริ่มไม่พอใจชายคนนี้ที่พวกเขาไม่เคยพบมาก่อน และเมื่อเห็นว่าภรรยาและลูกสาวของเขาได้รับผลกระทบจากหลิว เต๋อหัว หยางฉินอี้ที่เกษียณอายุแล้วจึงตัดสินใจมอบเงินออมทั้งหมดของเขาบวกกับเงินที่ยืมมารวม 50,000 บาทให้กับหยางลี่เจียน เพื่อซื้อทัวร์ไปเที่ยวยังฮ่องกง หยางลี่เจียนที่ยึดติดกับความฝันก็มีความคิดว่าทุกอย่างจะเป็นไปด้วยดี แต่เธอกลับคิดไม่ถึงว่าแม้แต่ใบหน้าของหลิว เต๋อหัวนั้นก็ไม่ได้เห็น และก็ทำได้แค่ผิดหวังเท่านั้น หลังจากกลับมาที่บ้านแล้วหยางลี่เจียนก็ยังไม่ยอมแพ้ เธอก็ยังหมกมุ่นอยู่กับการได้พบกับหลิว เต๋อหัวมากขึ้น หลังจากนั้นก็ยังคงเขียนจดหมายทั้งวัน และซื้อของเกี่ยวกับหลิว เต๋อหัว และไม่กี่ปีต่อมาครอบครัวของเธอก็ค่อยๆยากจนลง ในความเป็นจริงพ่อของเธอนั้นมีเงินบำนาญ 10,000 บาทต่อเดือนหลังจากเกษียณ แต่เมื่อราคาของสูงขึ้น เงินก็ไม่เพียงพอสำหรับลูกสาวของเขา เพื่อสนับสนุนลูกสาวต่อไปในการไล่ตามความฝันของเธอ หยางฉินอี้ก็ได้ขายบ้านขนาด 40 ตารางเมตรของครอบครัวในปี 2003 และก็เปลี่ยนมาเช่าบ้านอยู่เดือนละ 2,000 บาท ในปี 2004 หลิว เต๋อหัวก็ได้เดินทางไปถ่ายละครที่กานซู เมื่อได้ยินข่าว หยางลี่เจียนก็คิดว่าความฝันนั้นจะต้องชี้นำเธอให้ไปเจอหลิว เต๋อหัวอย่างแน่นอน เธอจึงไปที่ดาดฟ้าทุกวันเพื่อรอการมาถึงของไอดอลของเธอ และเวลาก็ค่อยๆผ่านไป แต่เธอกลับไม่ได้เห็นแม้แต่เงาของเขา ในช่วงเวลานั้นหยางชินอี้ก็ใกล้ที่จะล้มละลาย และเมื่อเห็นลูกสาวของตัวเองเสียเงินให้กับหลิว เต๋อหัวไปในจำนวนที่เยอะมากแล้ว หยางชินอี้ก็รู้สึกว่ายอมไม่ได้ เขารู้สึกว่าการทุ่มเทของลูกสาวตัวเองนั้นหลิว เต๋อหัวควรที่จะได้รับรู้ และความคิดนี้ก็ได้กลายเป็นความคิดเดียวกันกับสมาชิกครอบครัวทั้ง3คน และในปี 2005 หยางชินอี้ก็ได้พาลูกสาวของเขาไปยังฮ่องกงอีกครั้งด้วยเงินเพียงเล็กน้อยที่เหลือจากการขายบ้าน คราวนี้หยางชินอี้รู้ถึงที่อยู่ของหลิว เต๋อหัว ทันทีที่พ่อและลูกสาวมาถึงฮ่องกง พวกเขาก็ตรงไปยังที่อยู่ของหลิว เต๋อหัว แต่พวกเขาก็ทำได้แค่อ้อยอิงอยู่รอบๆที่อยู่ของหลิว เต๋อหัวเป็นเวลานาน โดยที่ไม่ได้พบกับหลิว เต๋อหัวเลย เมื่อเห็นว่าวีซ่ากำลังจะหมดอายุและเพื่อไม่ให้ไร้ประโยชน์ หยางลี่เจียนจึงเขียนจดหมายที่เป็นลายลักษณ์อักษรไปยังเพื่อนบ้าน ในตอนนี้เธอยังคงเชื่อว่าหลิว เต๋อหัวจะมาหาเธอเมื่อเขาเห็นจดหมายนั้น โดยวิธีนี้ทั้งสองจึงกลับจากฮ่องกงด้วยความผิดหวัง อย่างไรก็ตาม หลายเดือนต่อมาหลิว เต๋อหัวก็ยังไม่ตอบจดหมาย สิ่งนี้ทำให้ความหวังของตระกูลหยางได้ดับสูญไปอีกครั้ง หยางชินอี้ซึ่งอยู่ในวัย60 กว่าๆในเวลานี้รู้สึกไร้หนทาง ในสายตาของเขา ลูกสาวของเขาได้มอบความสดใสและพลังให้แก่หลิว เต๋อหัวมานานกว่า10 ปี และเขากับภรรยาก็ได้ใช้เงินไปหลายแสนดอลลาร์เช่นกัน แต่พวกเขากลับยังไม่สามารถสมหวังที่จะพูดคุยกับหลิว เต๋อหัวได้เลย เพื่อไม่ให้ความพยายามก่อนหน้านี้เสียเปล่า หยางฉินอี้จึงตัดสินใจต่อสู้เพื่อโอกาสสำหรับลูกสาวของเขาอีกครั้ง ในปี 2006 หยางฉินอี้ผู้ไร้เงินก็ได้ตัดสินใจขายไตเพื่อให้ลูกสาวได้พบกับดาราที่ตัวเองชอบ อย่างไรก็ตาม การละเมิดกฎหมายทำให้เรื่องนี้คลุมเครือในที่สุด และในเวลานั้น หยางฉินอี้ที่หมดหนทางแล้วก็ได้ตัดสินใจที่จะขอความช่วยเหลือจากสื่อ ผลลัพธ์ก็เป็นดังที่คิด แฟนคลับสาวขายไตเพื่อดารา พาดหัวข่าวดังกล่าวได้ดึงดูดสื่อมวลชนจำนวนมาก และในไม่ช้าสังคมต่างก็ได้ให้ความสนใจกับครอบครัวแฟนคลับดาราครอบครัวนี้ และหลิว เต๋อหัว ที่อยู่ณฮ่องกงก็ได้ทราบข่าวนี้เช่นกัน แต่เขากลับพูดเพียงแค่4คำว่า เล่นไม่ซื่อสัตย์ ในขณะเดียวกัน ไปจิงทีวี สัญญาว่าจะมาหาและให้พบกับหลิว เต๋อหัว แต่ทว่าหลังจากที่มาถึงปักกิ่ง การพบกันเป็นเพียงแค่การนำเสนอในรูปแบบภาพยนตร์ ไม่ใช่การพบเจอแบบต่อหน้าที่พวกเขาต้องการ ครอบครัวหยางผิดหวังที่โดนสถานีโทรทัศน์หลอกลวง หยางฉินอี้นั้นโกรธจัดและก็ได้ด่าต่อว่าหน้าสถานีโทรทัศน์ และในท้ายที่สุดเพื่อปิดเรื่องนี้ สถานีโทรทัศน์ก็จ่ายเงินค่าเดินทางจำนวน 10,000 บาท แล้วก็ไล่พวกเขากลับไป หลังจากนั้นหยางฉินอี้ก็ไม่เชื่อมั่นในสื่อ แต่ในเมื่อครอบครัวนี้ได้มาถึงจุดนี้แล้ว เขาก็ได้ตัดสินใจที่จะทำเพื่อชัยชนะครั้งสุดท้ายของลูกสาว เนื่องจากการวิพากษ์วิจารณ์จากภายนอกและการต่อต้านจากภายใน ในปี 2007 หยางฉินอี้ก็ได้ไปหาลูกชายของเจ้านายเก่าเพื่อยืมเงินจำนวน 50,000 บาท ตามความทรงจำของผู้ให้ยืม ในตอนนั้น หยางฉินอี้อยู่ในภาวะที่มึนงง และฟันก็ร่วงหลุดออกมา และสภาพของเขาในตอนนั้นก็ดูผอมแห้งมาก ในเดือนมีนาคม ครอบครัวหยางทั้ง3คนก็ได้เอาเงินไปยื่นขอวีซ่าและไปฮ่องกงอีกครั้ง หลังจากความพยายามของทุกฝ่ายในครั้งนี้ ในที่สุดหยางลี่เจียนก็มีโอกาสได้ใกล้ชิดกับคนรักในฝันของเธอ แต่ในงานวันนี้มีเหล่าแฟนคลับเยอะมาก และหยางลี่เจียนนั้นสามารถติดตามเหล่าแฟนๆ เพื่อเข้าแถวทีละคนเพื่อกอดกับหลิว เต๋อหัว แต่สิ่งที่หยางลี่เจียนต้องการหลังจากความหลงไหลมานานกว่าทศวรรษนั้น ไม่ใช่เวลาเพียงแค่ไม่กี่สิบวินาทีเท่านั้น เธอหวังว่าจะได้มีการสนทนาที่ดีกับหลิว เต๋อหัว และก็ได้มอบความรักที่ทุ่มเทมาหลายปีให้กับหลิว เต๋อหัวในโอกาสนี้ แต่เธอก็ไม่สามารถทำตามความปรารถนาของเธอได้ หลังจาก meeting จบลง เธอกลับไปที่โรงแรมด้วยความผิดหวังและร้องไห้กับพ่อของเธอ เมื่อเขาเห็นลูกสาวของเขาเป็นแบบนี้ หยางชินอี้ที่รู้สึกวิตกกังวลกับลูกของเขา ก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากใช้ชีวิตของเขาเพื่อช่วยลูกสาวของเขาในที่สุด เมื่อวันที่ 26 มีนาคม หยางชินอี้ได้หายตัวไปในทะเล โดยทิ้งจดหมายลาตายไว้จำนวน7หน้าที่กล่าวถึงหลิว เต๋อหัวว่า คุณคิดว่าคุณเป็นใครกัน ในหมู่พวกเขา หยางชินอี้ได้พูดถึงความเจ็บปวดที่เก็บมานานกว่า10 ปีออกมา และกล่าวหาหลิว เต๋อหัวอย่างโกรธเคืองว่า ไร้มนุษยธรรม และกล่าวหาว่าทำไมหลิว เต๋อหัวถึงไม่มาพบกับพวกเขาท่ามกลางสื่อก่อนหน้านี้ แต่ถึงเขาจะบ่นถึงหลิว เต๋อหัวอย่างไร สุดท้ายแล้วเขาก็แค่อยากให้หลิว เต๋อหัวได้เจอกับลูกสาวของเขา หลังจากที่หาตัวหยางฉินอี้พบในวันนั้น สื่อจำนวนมากก็ได้ติดตามและรายงานทันที ทั้งหลิว เต๋อหัวและหยางลี่เจียนก็ได้ตกเป็นประเด็นในความคิดเห็นของสาธารณชน เมื่อหันหน้าเข้าหากล้องของนักข่าว หยางลี่เจียนจึงรีบไปโรงพยาบาลเมื่อได้เห็นพ่อของตัวเอง ก็ร้องไห้อย่างขมขื่นและร้องตะโกนอย่างเสียงดังว่าฉันเสียใจมากที่มาเป็นแฟนคลับแบบนี้ หลิว เต๋อหัวได้รับข้อความข่มขู่ทุกวันหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น แม้กระทั่งบางคนนั้นถึงกับทำตามและเอาอย่างหยางฉินอี้ ไม่กี่วันต่อมา หลิว เต๋อหัวที่ประสบกับเหตุการณ์ร้ายแรงนี้ก็ทรุดและก็ได้ไปพบกับจิตแพทย์ ในเวลานี้สำหรับหยางลี่เจียนแล้วการได้พบกับหลิว เต๋อหัวนั้นไม่ใช่ความปรารถนาอีกต่อไป แต่กลับเป็นความปรารถนาสุดท้ายของพ่อต่างหาก ในการสัมภาษณ์เธอบอกว่า ถ้าเธอไม่สามารถทำตามความปรารถนาสุดท้ายของเธอได้ การจากไปของพ่อของเธอก็จะไม่มีความหมาย ส่วนแม่ก็ได้สนับสนุนลูกสาวเช่นกัน เพื่อที่จะได้พบกับเขาอีกครั้ง หยางลี่เจียนจึงพาแม่ของเธอไปที่บ้านของหลิว เต๋อหัวอีกครั้ง และก็ได้เริ่มเคาะประตู และระหว่างทางแม่ของเธอนั้นก็โดนรถชน แต่ถึงกระนั้นพวกเขาก็ไม่ได้ลงเอยด้วยการได้เจอกับหลิว เต๋อหัว 3 วันหลังจากเกิดเหตุ วีซ่าแม่ลูกของหยางลี่เจียนก็หมดอายุ และทำได้แค่เดินทางกลับเพียงเท่านั้น และพ่อของเธอนั้นก็ถูกเก็บไว้ในฮ่องกง เนื่องจากมีกฎท้องถิ่นว่าห้ามไม่ให้มีการย้ายภายใน2สัปดาห์ และจึงไม่สามารถย้ายได้ภายใน5ปี ดังนั้นครึ่งเดือนต่อมาแม่ลูกคู่นี้จึงต้องยื่นขอวีซ่าเพื่อกลับไปยังฮ่องกงอีกครั้ง ในระหว่างพิธีอำลา หยางลี่เจียนพูดอีกครั้งว่าหลิว เต๋อหัวนั้นควรจะมาร่วมงาน เพื่อเติมเต็มความปรารถนาสุดท้ายของพ่อของเธอ อย่างไรก็ตามหลิว เต๋อหัวนั้นไม่ได้เข้าร่วม หลังจากกลับไปที่บ้านเช่า หยางลี่เจียนก็ได้มองไปที่โปสเตอร์ในห้องและโกรธมาก เธอเผาทุกอย่างเกี่ยวกับหลิว เต๋อหัว ต่อหน้าผู้สื่อข่าวทุกคนที่ต้องการสัมภาษณ์ หยางลี่เจียนปฏิเสธโดยไม่มีข้อยกเว้น แต่ในปี 2014 หยางลี่เจียนได้ตอบรับคำเชิญจาก Oriental Lightroom เพื่อแสดงรอยแผลเป็นในอดีตต่อสาธารณชน เพื่อเป็นการตัดสิน และเหตุผลที่เธอทำก็เพื่อเกลี้ยกล่อม อาวเยียนหงแฟนคลับที่บ้าคลั่งเหมือนกันกับเธอ ในรายการเธอได้บอกว่าเธอนั้นเป็นอาสาสมัครที่องค์กรการกุศล และชีวิตก็ค่อยๆกลับสู่สภาวะปกติ เธอเสียใจที่พ่อของเธอเสียชีวิต แม้ว่าจะเติบโตขึ้นจากเหตุการณ์นี้ แต่ราคาที่จ่ายไปก็คือสูญเสียบุคคลสำคัญ และน่าเสียดายที่ประสบการณ์ของเธอไม่ได้ดึงสติอาวเยียนหงให้กลับมาได้เลย ในปี 2019 หยางลี่เจียนถูกสัมภาษณ์โดยลู่หยู่ ในเวลานั้นเธออาศัยอยู่กับแม่ของเธอในเขตชานเมือง โดยค่าเช่าเป็นราคา 5,000 บาทต่อปี ซึ่งมีเพียงเตียงเล็กๆ โซฟาและโต๊ะในบ้าน แต่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นบ้านที่เรียบง่าย แต่ก็ยังคงมีความสะอาดอยู่ และตอนนี้เธอมีงานประจำ เป็นพนักงานขายในซูเปอร์มาร์เก็ตที่มีรายได้ 10,000 บาทต่อเดือน เธอบอกว่าเธอไม่มีการศึกษาหรือทักษะใดๆ การหางานนี้ได้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆแล้ว ในที่ทำงาน หยางลี่เจียนได้รับการตอบรับอย่างดีจากเพื่อนร่วมงานและหัวหน้า สำหรับเรื่องราวที่เธอเคยทำมานั้น หัวหน้างานบอกกับเธอว่าตกใจมาก แต่ทุกคนต่างก็เป็นคนธรรมดากันทั้งนั้น จะเห็นได้ว่าตอนนี้เธอกลับมาเป็นปกติในที่ทำงานแล้ว หยางลี่เจียนทำงานอย่างแข็งขัน ตอนนี้เธอได้กลายเป็นโปรโมเตอร์เหรียญทองในซูเปอร์มาร์เก็ต ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาของชีวิตของหยางลี่เจียน ก็มีแค่การเดินทางไปและกลับจากที่ทำงานเท่านั้น ในแต่ละฤดูกาลก็มีเสื้อผ้าให้เปลี่ยนเพียงแค่2ชุดเท่านั้น หยางลี่เจียนยังคงลังเลที่จะคบหาสมาคมกับผู้อื่น ตอนที่เธอได้พูดในตอนที่ขายสินค้า ก็มีคนจำเธอได้และก็ชี้ไปที่เธอ แต่เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นเป็นครั้งคราวเท่านั้น กิจกรรมทางสังคมเพียงอย่างเดียวของเธอในตอนนี้คือการเข้าร่วมกับคณะนักร้องประสานเสียง เพราะที่นี่เธอสามารถรู้สึกถึงการดูแลจากพี่ๆในคณะ เมื่อพูดถึงอดีต เธอบอกว่าเธอต้องรับผิดชอบต่อการจากไปของพ่อของเธอ แต่สื่อเหล่านั้นก็ต้องรับผิดชอบเช่นกัน ในเวลานั้นเหตุการณ์ไล่ตามดาราได้ออกมาดึงดูดรายงานของสื่อทุกที ในหมู่พวกเขามีหลายคนที่บิดเบือนและพูดเกินสถานการณ์จริงของตระกูลหยาง เช่น ครอบครัวของพวกเขามีอาการป่วยทางจิต ในความเป็นจริงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆ คือ เมื่อหยางฉินอี้ยังเด็กนั้นเขาตามหาคู่ชีวิตของตัวเองไม่เจอ และมันก็บังเอิญที่น้องชายของเขาได้พาแฟนสาวกลับมา แม่ของหยางฉินอี้ก็ได้หยั่งเชิงลองถามน้องชายของเขาว่าจะยกแฟนของตัวเองให้กับพี่ชายได้หรือไม่ ความคิดดังกล่าวทำให้น้องชายและแฟนสาวโกรธมาก และก็ได้เสนอให้เลิกกัน แต่ในครอบครัวทั้ง3คนนั้น หยางฉินอี้ไม่ได้มีประวัติทางการแพทย์ นักข่าวที่สัมภาษณ์พวกเขาก็ยังกล่าวอีกว่าความคิดของหยางลี่เจียนนั้นชัดเจนมาก และก็ไม่ได้มีปัญหาทางสภาพจิตแต่อย่างใด แต่ก็ยังมีข่าวแบบนี้เกิดขึ้นมากมายในช่วงนั้น สิ่งนี้ทำให้ครอบครัวหยางต้องประสบกับแรงกดดันด้านความคิดเห็นของประชาชนมากมาย และสิ่งนี้ก็ได้กลายมาเป็นสาเหตุสุดท้ายของการฆ่าตัวตายของหยางฉินอี้ในทางอ้อม อย่างไรก็ตาม หยางลี่เจียนยังกล่าวอีกว่า เธอได้ให้อภัยพวกเขาแล้ว และตอนนี้ตัวเองก็มีความปรารถนาในความเป็นจริงมากขึ้น และหวังว่าชีวิตของตัวเองนั้นจะดีขึ้นเรื่อยๆ และก็หวังว่าตัวเองและแม่นั้นจะมีสุขภาพที่ดี มาพูดถึงหลิว เต๋อหัวกันเถอะ ในสายตาของหยางลี่เจียนนั้นไร้ซึ่งความปรารถนาและแรงกระตุ้นในอดีตไปนานแล้ว และช่วงเวลาเหล่านั้นก็ดูเหมือนจะค่อยจางหายไปตามกาลเวลา เมื่อถามถึงทัศนคติในปัจจุบันของหยางลี่เจียนที่มีต่อหลิว เต๋อหัว หยางลี่เจียนนั้นไม่ได้ตอบสนองเลย เธอไม่ฟังเพลงของหลิว เต๋อหัวอีกต่อไป และไม่ดูภาพยนตร์ของเขาอีกต่อไป หยางลี่เจียนกล่าวว่า ฉันจะไม่ใช้คำว่าหลงไหลอีกต่อไปอย่างแน่นอน ในความเป็นจริงหลังจากที่พ่อของหยางลี่เจียนได้จากไป หลิว เต๋อหัวก็ได้จ่ายเงินค่าค้างชำระ 50,000 บาทให้กับหยางลี่เจียนโดยไม่ได้เปิดเผยตัวตน หลังจากการเผยแพร่และก็ยืนยันของสื่อ หยางลี่เจียนก็ได้รับรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นกัน แม้ตอนนี้เรื่องราวจะผ่านมากว่าทศวรรษแล้ว แต่ตัวเธอเองนั้นก็ไม่สามารถหลบหนีจากความมืดได้อย่างสมบูรณ์ และไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องใช้เวลาแห่งความเจ็บปวดนี้ไปอีกกี่วัน หยางลี่เจียนนั้นได้ทบทวนถึงสิ่งที่ตัวเองทำมาโดยตลอด และแสดงความสำนึกผิดอย่างมากต่อความไม่รู้ที่บ้าคลั่งในอดีตของเธอ และเธอคิดว่าถ้าหากสามารถย้อนกลับไปได้อีกครั้ง เธอจะไม่ทำอย่างนั้นแน่นอน แต่ชีวิตจริงมันย้อนกลับไปไม่ได้นะสิ ในยุคที่วงการบันเทิงเฟื่องฟู มีผู้คนมากมายที่เป็นสาวกดารา เมื่อมองย้อนกลับไป คุณจะเห็นว่าพวกเขาทำเรื่องโง่ๆแบบนี้กันได้อย่างไร จริงๆแล้วนี่คือการเติบโตในรูปแบบหนึ่งค่ะ หยางลี่เจียนก็เช่นเดียวกัน แต่ด้วยความเอื้ออาทรและการเอาใจใส่ของครอบครัว ในที่สุดแรงกดดันจากความคิดเห็นของสาธารณชนก็สามารถทำให้เธอ move on จากเหตุการณ์เลวร้ายในอดีตได้ และในตอนนี้เธอก็ได้กลายเป็นคนใหม่แล้ว และหวังว่าชีวิตที่เหลือของเธอจะเป็นแบบที่เธอพูดกับตัวเองว่า ใช้ชีวิตให้เต็มที่ เรื่องทั้งหมดก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ คุณรู้สึกอย่างไรบ้างคะ หากคุณมีความคิดเห็นหรือข้อเสนออะไรเกี่ยวกับช่องของเรา โปรดฝากข้อความไว้ที่ด้านล่างนี้ เราจะค่อยๆปรับปรุงให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ